ไปซ้ายหน่อย
นายกขอว่าทีครับ ว่าทีครับว่าทีครับ
ซ้ายด้วยค่ะเจนี่ซ้ายด้วยเจนี่สวัสดีซ้ายด้วยค่ะซ้ายด้วย
ขออนุญาตนะคะที่จะชี้แจงแล้วก็พูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นมานะคะ ก็ขออนุญาตให้พี่เอ๋พูดก่อนละกันค่ะ
ครับก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอเรียนกับ ท่านสื่อมวลชนนะครับท่านทุกท่านนะครับว่า ตลอดระยะเวลา10กว่าปีนะครับที่ ผมได้ แต่งงานกับคุณตู่นะครับผมก็ไม่เคยออกมาแถลงข่าวนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็คิดว่า เป็นครั้งสุดท้ายนะครับในชีวิตที่จะต้องออกมาแถลงข่าวในเรื่องของ ครอบครัวนะครับ ตลอดระยะเวลานะครับ ที่ผมเองนั้นได้ทำหน้าที่นะครับความเป็นพ่อนะครับแล้วก็ น้องเพลงนี่คือดวงใจนะครับของผม นะครับแล้วก็ตัวผมเองนั้นเนี่ยก็ ไม่ได้อยู่บ้านนะครับไม่ได้อยู่กับคุณตู่เนี่ยมาเป็นเวลา10กว่าปีแล้ว นะครับแล้วก็ได้ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับได้ดูแล ในฐานะ ผู้ชายที่เป็นพ่อนะครับแล้วก็รักน้องเพลง สุดหัวใจนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมเองนั้น ไม่ได้จดทะเบียนนะครับกับ คุณนันทิดานะฮะอันนี้ก็คือ เป็นเรื่องของครอบครัวนะครับที่ไม่เคยที่จะต้องออกมานั่งพูดนะครับกับทางสื่อมวลชนครับ อีกประการหนึ่งที่ เป็นประเด็นนะครับสำหรับ คุณเจนนี่นะครับณขณะนี้นะครับในเรื่องของ ลูกนะครับ คุณวัฒนาสวเหมนะครับซึ่งเป็น บิดานะครับของผมที่เป็นคนที่ผมเคารพรัก ที่สุดในชีวิต นะครับผมเองนั้น ได้รู้จักกับคุณเจนนี่นะครับแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์นะครับขึ้นมาเป็นลำดับนะครับต้องขอเรียนนะครับ จนในที่สุดนะครับผมเองนั้น ก็ได้พาคุณเจนนี่นะครับไปพบกับคุณพ่อนะครับก็คือคุณวัฒนาสวเหมซึ่งเป็นคนที่ผมเคารพรัก ที่สุดของผม นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับก็ มีการพัฒนานะครับตามลำดับแล้วก็ณวันนี้เนี่ยผมมั่นใจนะครับในความรักของผมนะครับ ผมได้จด ทะเบียนสมรสกับคุณเจนนี่นะครับ 9:09 น.นะครับเมื่อเช้านี้เรียบร้อยนะครับ
จดที่ไหนครับ
จดที่สมุทรปราการนะครับจดที่บ้านนะครับ
อำเภอ
บ้านหลังนี้เลย
บ้านหลังนี้ครับ
ถามถึงระยะเวลาในการคบหาแล้วก็ความสัมพันธ์นิดนึงนะคะเริ่มต้นคบหากันมาได้นานขนาดไหนแล้ว
นานแค่ไหนแล้ว
ก็คบหาจริงๆเนี่ย5 เดือนนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะครับมาเป็นระดับครับ
เจอกันครั้งแรกที่ไหนครับ
รู้จักกันได้ยังไงอะคะ
ไม่เป็นเรื่องส่วนตัวนะ
ครับ
เจอกันครั้งแรกที่ไหนครับ
อันนี้เป็นเรื่องขอเป็นเรื่องส่วนตัวนะเอารายละเอียด
งั้นถามถึงความรู้สึกเจนนี่ดีกว่าความรู้สึกวันนี้
iPad ครับ
รู้สึก
ค่ะ
ก็จริงๆยังต้องขอบคุณพี่เอ๋ด้วยค่ะที่เข้าใจในจุดที่เจนนี่เป็นอยู่นะคะแล้วก็ ต้องขอโทษนะคะที่ก่อนหน้านี้เจนนี่ไม่ได้บอกความจริงกับทุกๆคน เพราะว่า
ก็อันนี้ต้องขอเรียนนะครับว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย ผมเป็นคนขอร้องนะครับเจนนี่นะครับว่า อย่าพึ่งนะครับเพราะในเมื่อผมเนี่ยต้องเคลียร์อะไรหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมต้อง คุยกับคุณตู่น้องเพลงนะครับแล้วก็คุณแม่ นะครับสุดท้ายก็คือคนที่ผมรักและเคารพที่สุดก็คือคุณวัฒนา อัศวเหม ครับก็พาเจนนี่ไปนะครับกราบท่าน
ตกลงว่าจะใช้ชีวิตด้วยกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
วันนี้พี่จดทะเบียนแล้วนะ
แม้ที่คุยกันพูดคุยกันว่าจะเราจะแบบจดทะเบียนกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ต้องขอเรียนนะครับว่าผมคุยมาเป็นลำดับอยู่แล้วแล้วก็ มีการวางแผนชีวิตนะครับแล้วก็วันนี้ที่ จดทะเบียนเนี่ยก็เป็นพื้นฐานนะครับเป็นพื้นฐาน ที่แสดงถึงว่าผมเองนั้นมีความรักกับคุณเจนนี่จริงๆจริงๆแล้วเนี่ย ผมเองนั้น ไม่ได้กะว่าจะจด วันนี้นะครับผมขอเรียนตรงๆนะครับแต่เนื่องด้วยนะครับผมอยากจะคุณเจนนี่เป็นคนที่ ทำงาน เป็น นักแสดงนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของสังคมอะไรมากมายส่วนตัวผมก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นเล็กๆคนหนึ่ง นะครับแต่ว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมา 3-4 วันเนี่ยผมก็ รู้สึกไม่สบายใจและคุณเจนนี่เองก็ ไม่ได้ทำงานตามอาชีพที่ตัวเองรักและก็ถนัด นะครับแล้วก็เป็นที่ รักกับ แฟนคลับหลายๆคนนะครับหรือคนที่ชื่นชอบคุณเจนนี่ นะครับก็แต่เราทุกอย่างเราวางแผน มาด้วยดีตลอด ครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ ผมว่าพี่น้องสื่อมวลชนคงจะมีคำถามอยู่ในใจ ว่า มีน้องหรือเปล่า นะครับขอยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีเพราะว่าใบนี้เป็นใบที่ให้ไปตรวจตอนเช้านะครับ ว่าไม่ได้มีบุตรนะครับ
ตัวนี้นะครับ
ตามหน่อยครับตาม
ขว
ขวาด้วยครับขวาขวาครับ
ซ้ายนะครับ
วนเลยค่ะวนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
บังหน้า
ขวาด้วยครับนายกครับขวาครับ
ยกขึ้นเลยครับ
ตรงกลางครับตรงกลางนะครับกลางเจนี่ตรงกลาง
ด้านซ้าย
เอ๋ลงนี้เดียวครับ ต่ำ
นายกครับตรงนี้ครับ
ขอด้านซ้ายด้วยค่ะขอบคุณ
แผ่นข้างหน้าเสร็จแล้วลง
ก็ขอเรียนนะครับกับ พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับว่าทั้งหมดนี้นะครับก็เกิดจากความรักขั้นพื้นฐานเหมือนคนปกติคนธรรมดานะครับแค่นั้นเอง
หลังจากนี้จะมีงานจัดงานฉลองสมรสไหมคะ
ก็อันนี้ก็ ขอเป็นเรื่องที่ปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทางด้านพี่ตุ๋ยพี่ดาวว่ายังไงบ้างคะหลังจากคุยกันเรื่องนี้เสร็จแล้ว
ผมเองก็เรียนแล้วนะครับว่าผมเองไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ กับ คุณตู่เนี่ยเป็นเวลาเป็น10 ปีอยู่แล้ว แล้วก็ทุกครั้งนั้นผมก็ไม่เคยออกมาชี้แจงนะครับผมก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขอเถอะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมในชีวิตจริงๆแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ
มีการได้บอกกับน้องเพลง
บอกน้องเพลงไงบ้างคะเขาเข้าใจ
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องในครอบครัวนะครับผมคิดว่าครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่มีความสุข นะครับแล้วก็ วันนี้คุณเจนนี่ก็คือเป็นคนครอบครัวอัศวเหมแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่ามันเป็นความรักล้วนๆนะครับเป็นความรักล้วนๆซึ่ง ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนสินสอดทองมั่นของ คุณเอ๋ถามนิดนึงความประทับใจที่ทำให้เกิดความรักกับเจนนี่คืออะไรคะ ความประทับใจในตัวน้องค่ะ
คุณเจนนี่เป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนน่ารักนะครับแล้วก็ เป็นคนที่ผมคิดว่า ผมคงนอนหลับอยู่ด้วย ทุกคืนได้อย่างมีความสุข
เจนนี่ถามคำถามเดียวกัน
พี่เจนนี่ค่ะถามประทับใจอะไรกับคุณเอ๋
คนอาจจะมองว่าพี่เอ๋ เป็นอีกภาพหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า สำหรับเจนนี่แล้วนะคะพี่เอ๋เป็นคนที่อบอุ่นนะคะใจเย็นแล้วก็ คิดทุกอย่างอย่างรอบคอบค่ะเพราะฉะนั้น ชีวิตต่อจากนี้ไปก็ต้องดูกันอีกทีอะค่ะว่าจะเป็นยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เอ๋มากๆค่ะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ สำหรับวันนี้ด้วยค่ะ
หลังจากนี้จะทำงานในวงการหรือว่าจะมาช่วยงานคุณเอ๋ยังไงบ้างคะ
ก็ทำงานในวงการค่ะ
จะมีกระแสข่าวในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าเจนนี่กับพี่ตู่รู้จักสนิทกันมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะคือทำให้ความสัมพันธ์เจนนี่กับพี่ตู่ไม่ชอบมายังไง
เจนนี่ได้มีการพูดคุยกับพี่ตู่แล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องรายละเอียดเนี่ย ขอให้เป็นเรื่องของคนในครอบครัวแล้วกันนะคะ ขออนุญาตจริงๆค่ะ
สำหรับจดทะเบียนนี้มีสินสอดอะไรไหมคะ
มีฮะ แค่นี้
นี้นะครับ
เพชร 7.8 กะรัตนี่
พี่เอ๋กับเจนี่นี้ครับ
อันนี้เป็นแหวนเพชร
ขออนุญาตด้านซ้ายด้วยค่ะ
ไม่มีเพชร
พี่เอ๋กับเจนี่มองนี่หน่อยนะพี่เอ๋กับเจนี่มองนี่หน่อยนะครับ
เจนนี่ขอด้านซ้าย
เป็นทองคำขาวเปรี้ยงป่ะคะทองคำขาวเปรี้ยง
เจนนี่ครับเจนนี่ครับ
เจนนี่
ขอตรงกลางนะครับขอตรงกลางนะครับ
สายตานิดนึงลงต่ำนิดนึงนะครับ
เจนนี่ค่ะขอ
กลางไม่ได้เลยครับ
นายกครับขออนุญาตครับนายก
พี่เอ๋ครับนอกจากแหวนแล้วมีสินสอดส่วนอื่น
ไม่มี
คือแหวนแทนใจกัน
เปลี่ยนมาใช้อัศวะเหม
น้องความรักของพี่นี่ยิ่งใหญ่
นายกบอกมูลค่าได้ไหมครับ
ครับ
กี่กะรัตครับ
นายกบอกมูลค่าทางใจได้ไหม
ไม่มีครับ
สินสอดเท่าไหร่คะหลายคนจับตามอง
ก็ชีวิตพี่อ่ะ
โชว์โชว์โชว์ให้นะเนี่ยมีสมรสนะพี่เอ๋
นายกฝั่งนู้นด้วยครับ
พี่เอ๋ค่ะทางนี้ค่ะ
ฝั่งนี้หน่อยครับตรงนี้หน่อยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เอ๋กับเจนี่ครับ
เวียนมาเรื่อยๆเลยจ้าซ้ายด้วยจ้า